ตึ้งตั้งนะจ๊ะ ตายจมลงไป เมื่อกี้มันขยับ
กระโดดตรงนั้นเมื่อกี้นี่
มันขยับอยู่ตรงนั้นน่ะเออน่ะตรงนั้นแหละมันขยับตรงนั้นน่ะ
อยู่ยัง อยู่ยัง
อยู่ดิอยู่จาน
อัดมาอัดมา
อัดออกมา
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 มาดู ออกมา
อัดออกมา
โอ้หมาจริงๆเลย
จาน
สายเอสุดยอดจริง
จาน จาน
อัดออกมา
เอ้ย
ว่าเอ้ย
จานเอาเรือออกดิ จานเอาเรือออกได้
อัดออกมาอัดออกมาก่อนอัดออกมาก่อน
จาน
อัดออกมาก่อน
จาน
อัดออกมาก่อน พองจริงเลย อัดออกมาก่อน
จาน
อัดออกมา อัดออกมาออกมาฟังเอามาติดอะไรวะ
ฟังไหนอ่ะ
มันติดอะไรนี่มันติดกอข้างล่าง
เดี๋ยวดิ
อัดออกมาเดี๋ยวนะ พองจริงเลย
โอ้ย
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเรา
เอา ติดอะไรวะ
เอา
เออ
มึงออกมาเล่นกับกูข้างนอก ออกมาเล่นกูข้างนอก
จับไป จับไป ไหนทั้งสองกล้องเลย
โอ้ย
สวยใหญ่ด้วย
ใหญ่ด้วย
ใหญ่ด้วย กิปเปอร์ไหน
เบรกคางเอาไหม
ไอตัวนี้นะบ้างที่มันกัด
ฮะ โอ้โห
ใจ
ขัน S S S
สายพี
ให้มันได้เล่นหน่อยให้มันได้เล่นหน่อย
สายพีสายพี
สายพีอีสตอมประเทศบี3หน้าตา0.17นะ อีโอ้ยโห
ไม่โดน หืนไม่โดนกับเขาเลยวันนี้5 วันแล้วนะ
จะหลุดแล้ว <laughs> เล่นมากไปหน่อย ยกเลยยกเลย ยกเลยเอาไม้พายตีหัวมันอ่ะ เอาเร็วจัง
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
จัง
ไอตัวเล็กอ่ะ
เอายกนี่เลยยกนี่เลย
มันจะหลุดแล้วดิ
ยกคางมันอ่ะ เออยกคางมันอ่ะ
นี่ครับ งานจุ้งครับ
เดี๋ยว
จุ้งอีกแล้วครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ไอตัวนี้ไหนตัวไหน ไอตัวนี้เรือช่างมันก่อน ตัวนี้เรือช่างมันก่อน ตัวนี้มาแล้ว ทำไมวะนะ gripper ก่อนเลย
เอาแล้วตรงๆไง
นี่ครับผมนี่ ไซส์นี้ได้อยู่นะโอ้ใหญ่ นี่ใหญ่ โอ้
จอดได้ทั้งสองกล้องเลย
จุ้งครับผม จุ้งสีส้ม โอ้ ฝากผลงานไว้ด้วยครับผมกับจุ้งครับเหยื่อยางตัวใหม่ค่ายบอยเทพ โอ้โหสุดยอดแล้วก็สาย PE เหนียวๆครับสาย PE Strong บอยเทพครับผม PE 3หน้าตัด 0.17 แล้วก็ขอขอบคุณ SNS Amazon Go นี่ครับผมงัดกันขึ้นมาครับ โอ้โห ไซส์นี้ได้ เกือบสีเนี่ย
ใช่
สีได้ไหม นะ
หมานจริงๆนะ
หมานจริงๆเลยสายหลอนหมานจริงๆตีเลยก็กัดเลย นี่ครับผม ไซส์นะ โอ้โหแบกปลากลับบ้านละงานเนี้ย โอเคผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ในเพจ Facebook นะครับ
สาย
บอยเทพบราเธอร์ไทยแลนด์แล้วก็ทาง YouTube พิมพ์ว่าบอยเทพครับผม อ่ะ นี่ครับผมอาจารย์ต้อมผมยังไม่ได้เลยอาจารย์ต้อมผม
ยังไม่มีอะไรมากัดเลยวันนี้
เหนื่อยเลย
อย่างเดียวครับวันนี้
เยอะออกจากปากโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามตัวต่อไป
โอ้ยมันดี แม่บอกให้ดูแต่ผมก็ดีโอ้ยมันดี เพื่อนบอกให้ดมแต่ผมก็ดีโอ้ยมันดี แม่บอกให้อมแต่ผมดันดูโอ้ยมันดี จะให้ดีสงสัยต้องชิม